ค่ะนี่เด็กน้อยนะคะเด็กทารกน้อยนะคะเคยไม่ได้ชอบนะคะอีแดงนุ่งผ้าอ้อมด้วยเด็กหมายถึงว่า
ข่าวไปเจอคุณยายของน้องอิงค่ะ คุณยายบอกว่าช่วงสิงหาปีที่แล้ว
เสื้อแดงนะคะผู้หญิงเอ้ยเด็กผู้ชายคนนี้
น้องไปรับงานจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟชงเหล้า
เด็กผู้ชายคนนี้วัยสิบห้าที
ในงานวันเกิดเพื่อนของนายพันธุ์
วัยสิบห้าปีแต่อายุน้อยกับฉันแต่ฉันอายุเยอะแต่อายุสิบแปดปี
นายพันธุ์ก็ไปค่ะก็คือขับแท็กซี่นะคุณ หลังจากนั้นพอเพื่อนติดต่อว่าอ้าวน้องอินน้องอินไปชงเหล้าได้ไหมเดี๋ยวจ้างห้าร้อยน้องไปคุณผู้ชมเพราะคิดว่าอาตัวเองเป็นทอมคงไม่เป็นอันตรายอะไรหรอกแต่กลับถูกนายพันธุ์มอมเหล้า
แต่หลังสิบเจ็ดไป แต่เด็กโตเหมือนกันนะ
หลังจากนั้นพาไป
ตอนฉันที่เด็กโตเหมือนกัน
ย่ำยีน้องบนรถและพลาดท่าทั้งที่นายพันธุ์เองตอนนั้นก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วนะคะ
เอ้ยนั่นไม่ใช่เด็กผู้ชายแล้วมั้งน้องหมีว่าน้องหมีว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเด็กผู้ชายอ้วนๆเหมือนกัน
ตอนถัดมาช่วงต้นปีตอนมีนาปีนี้เลย เพื่อนสังเกตอาการว่าหลานตัวเองท้องโตผิดปกติก็เลยคาดคั้นสุดท้ายน้องอิงยอมบอกยายค่ะว่า
อันนี้มันเป็น ผ้าจันรอเป็นการ์ตูน
หนูตั้งท้องและคนทำก็คือในพันตอนนั้นก็เลยบุกไปหาในพันในพันบอกว่าผมเมาตอนนั้นคุณยายก็เลยปรึกษากับเมียในพันบุกไปหาเมียในพันเลยค่ะพูดคุยกัน
มันไม่ใช่ อันนี้ไม่เคยอันนี้ก็เป็นการ์ตูนผ้าจันรอก็เป็นการ์ตูน นี่ไงเด็กทารกน้อย
ตอนนั้นหลานในท้องคลอดออกมาแล้วนะคะแล้วก็เซ็นสัญญาว่า
แต่นุ่มผ้าอ้อมแต่มันนุ่มแพมเพิร์สนะคะ
จะส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามสัญญาค่ะ
อ่ะใส่ถุงมือ ถุงมือสีแบบนี้นะคะ
เดือนเลยหนู
เคยเห็นเด็กน้อยไหมคะ
ก็บอก เวลาคำซ้อนกับใครน้องสาวเขาคัน
เย้ไปดู
บอกท้องคนนั้นคนนั้น
ชม ถ้าเห็นเคยชมไปแล้วนะคะ
ตามตัวมา หลานฉันก็ถามว่า